หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อ คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปฉลองศรัทธาวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษานะครับ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ตอนนี้กำลังเดินกลับนะครับ ทั้งแม่ขาวแม่ชี ทั้งครูบาอาจารย์ เอาย่างโลดเด้อนะครับ แต่ว่าหนทางนะครับเนาะ ทวยเทพเทวดา เมื่อไหร่จะมาปูคอนกรีตให้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่จะได้เดินสะดวกนะครับ เด้อนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับนี่ ครูบาอาจารย์นะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้าที่วัดบ่อชะเนงนะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ วางนะครับ ระเบียบไว้นะครับ วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษานะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ มาบิณฑบาตด้วยกันนะครับ ส่วนวันออกพรรษานะครับ ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ คณะสงฆ์วัดบ่อชะเนงนะครับ จะมาบิณฑบาตร่วมกันกับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เป็นประเพณีนะครับ แต่เวลาอื่นนั้นจำไม่ได้นะครับ จำได้สอง ตอนเข้าพรรษากับตอนออกพรรษานะครับ เด้อ หนทางอุปสรรคเยอะนะครับ นะครับ แม่ชีละเอียดศรีโมนะครับ โยมแม่นะครับ นี่นะครับ <laughs> ต้องออกชื่อนะครับ 80 แล้วนะครับ แต่ว่ายังแข็งแรงนะครับเนี่ย
82
82 บ่เนี่ย โอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ เห็นยังหนุ่มอยู่นะครับ ก็เลยบอกว่า 80 นะครับ 82 นะครับ <laughs> เอา เป็นรุ่นเอื้อยแม่ชี แม่ปีพระสงกรานต์ที่นี่ รุ่นเดียวกันที่ เด้อนะครับ แม่ชีทีมงานเผยแผ่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วันเวลาผ่านไปผ่านไปนะครับ ไม่รู้จะไปออกงานได้หรือเปล่านะครับ ปีหน้านี้นะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายภาพวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ